ท่านผู้ชมครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนมกราเนี่ย ราคาน้ำมันในตลาดโลกแพงมากนะครับของเราเนี่ยปรับขึ้นไปเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ย อั้นกันปกติเนี่ย
ทะลุ 30ไปเลยฮะ
ทะลุ30ไปแล้วรัฐบาลพยายามลด ภาษีช่วยไม่ให้เบนซินไม่ให้น้ำมันดีเซลเกิน30 บาทเพื่อช่วยเหลือการขนส่ง
ครับ ครับ
ทำท่าจะอั้นไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
ทำท่าอั้นไม่อยู่ประจวบกับเงินบาทอ่อนตัว
อ่า
ราคาน้ำมันเลยขึ้นใหญ่เลยนะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้จะเป็นไงบ้างท่านอาจารย์
ก็ยังเป็นอยู่นะก็ยังขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าเป็นบางวันก็ผันผวนบ้างนะฮะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังถือว่าผันผวนก็ยังขึ้นอยู่
แต่ขึ้นไม่มากในสัปดาห์นี้ถือว่าขึ้นวันละนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ผันผวนเยอะนะครับ
ไม่มากเท่านั้นเองนะฮะ ครับ ครับ ยังเหมือนกับลักษณะก็เรียกว่าหมัดปลายนวมมันยังโดนอยู่นะฮะ
ครับน้ำมันก็จะถือว่า
ยัง อยู่ในภาวะขาขึ้น
ยังออกอาการ ครับครับทองคำเป็นอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้
ทองคำนี่ถือว่าผันผวนค่อนข้างจะตกจะหนักทีเดียวเลยนะฮะระหว่างวันนี้จะขึ้นบ้างขึ้นลงก็ถือว่าเอาแน่ไม่ได้แล้วครับ
ทองคำในตลาดโลกเนี่ยเป็นตลาดเก็งกำไรของรายใหญ่ๆ
ครับ
สังเกตนะเดี๋ยวนี้ราคาเนี่ยผันผวนมากเพราะวันหนึ่งขึ้น40เหรียญตก40เหรียญ30เหรียญนะครับเพราะว่าการขึ้นหนักตกหนักเนี่ย
หนัก
มีส่วนต่างของราคา
ครับ
คนเก็งกำไร ถูกขาถูกทางได้กำไรเพราะการตลาดโลกเนี่ยบางทีซื้อด้วยกระดาษนะครับ
ครับไม่
ซื้อไปขายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปคนเล่น TFEX จะเข้าใจ
ฮะ
นะครับอันนี้เป็น
ครับ
คนที่มีเงินเยอะๆรายใหญ่ๆตุนได้นะครับอดอึดไหว
แต่เสียก็เวลาเสียก็เสียเยอะนะ
นะฮะ ครับเสียเยอะได้เยอะแต่สังเกตได้ว่า
ครับ
คนที่มีเงินจำกัด เล่นพวกกระดาษนี่ตายโดน
ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายครับ
คนที่เล่นมาคนที่เล่น TFEX เนี่ยเพราะว่า ทองคำกระดาษเนี่ย
ทุนหนากว่า
มัดจำค้ำประกันแค่ 10% ทองเนี่ยตกได้เกิน
อืม
10% บางทีตกไป 5-6% เนี่ยเงินไม่พอแล้วต้องเอาเงินใส่เข้าไป
อืม
เงินใส่ไม่ได้ก็โดนบังคับขายเพราะฉะนั้นคนเงินน้อยมักจะเสียเปรียบนะครับคนถ้าจะเล่น
อืม ไม่เสียเปรียบครับ
TFEX เนี่ยต้องมีเงินเยอะหน่อย
หรือว่าเป็นองค์กรอย่างนี้นะเป็นระดับบริษัทนะฮะ
คือ ใช่ มีตกไปสัก20 10 20 30% ตุนได้หรือซื้อเพิ่มได้อะไรได้อย่างนี้มีเงินพอเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็ดูในตลาดโลกแบบเดียวกันของเราเนี่ยมีเงิน10ล้าน100ล้านเล่น TFEX ก็ถือว่าเยอะตลาดโลกเขาพันล้านหมื่นล้าน
พันล้านนะ
เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ
เราต้องมีกองทุนต่างๆเกี่ยวข้อง
ใช่ใช่ครับ